สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
สวัสดีค่ะ ออนพัทธิราค่ะ พร้อมแล้วที่จะมาประจำการเพื่ออัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงทุกวันเสาร์และอาทิตย์ในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มากันที่ข่าวของสาวเบนซ์พรชิตา อยู่วงการบันเทิงมาก็นาน ครั้งนี้เขากระโดดมารับบทคุณแม่ยังสาว ไม่รู้ว่าเตรียมตัวจะมีข่าวดีเรื่องงานแต่งกับหนุ่มมิกหรือเปล่านะคะ
พลิกบทบาทจากนางเอกมารับบทแม่แต่นางเอกสาวผิวเข้มเบนซ์พรชิตาก็ไม่ซีเรียสค่ะ แถมพ่อแม่ไฟเขียวแฟนหนุ่มมิกบรมวุฒิแต่ไม่รู้ทำไมไม่พร้อมแต่งสักทีค่ะ
พี่ปิ่นให้เล่นอะไรก็เล่นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไร เพราะว่าเราก็อีกแป๊บหนึ่งเราก็คงต้องเป็นแม่จริงๆเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ 30 แล้วเนาะ ที่บ้านเป็นโอเคแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอยู่ที่เบนมากกว่าว่าเบนโอเคหรือเปล่า ได้แล้วได้แล้วก็ไปทานข้าวกับที่บ้านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนิทสนิทค่ะ แต่งเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย มันอยู่ที่เราด้วยแหละว่าเราพร้อมตอนไหน ขอให้มั่นใจก่อนแล้วเราค่อยแต่ง
มีกระแสข่าวไม่เลิกค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มแท็คภรัณยูหลังมีสาวประเภท2นางหนึ่งออกมาป่าวประกาศถึงความสัมพันธ์ลับๆในรถแบบ2ต่อ2ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเซ็งถ้ารักกันจริงหนุ่มแท็กบอกว่าแค่ติดตามผลงานก็ดีใจแล้วค่ะ
รู้สึกเฉยๆแล้วครับ คืออยากจะบอกว่าถ้าจะมาเกาะกระแสผมเนี่ยไม่ต้องเกาะหรอกครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรให้เกาะไม่ซีเรียส ทุกวันนี้ทำงานขึ้นวิทยุขึ้น 90 แค่นี้ก็ happy สุดๆแล้วครับ
กลายเป็นหนุ่มคาสโนวาไปซะแล้วค่ะสำหรับหนุ่มสเตฟานหลังจากที่มีภาพหลุดกับสาวๆหลายครั้งจนเป็นเหตุให้เลิกรากับแฟนเก่าอย่างสาวน้ำฝนกุลณัฐแถมช่วงนี้ยังปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนอ้วนท้วมสมบูรณ์สงสัยสาวๆจะดูแลดีเกินไปหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้อะครับผมไม่มีเวลาเลยครับไม่ได้คุยกับใครเลยครับก็เหงาเหมือนกันนะครับไม่เหนื่อยครับสบายดีครับ
สบายจนทำให้บวมขึ้นเลยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้ออกกำลังกายครับจริงๆแล้วมันขึ้นมาประมาณแค่4โลครับแต่ว่าปีแล้วผมมีกล้ามเยอะด้วยครับมันก็พอกล้ามมันหายไปไขมันคงขึ้นมาครับ
ตอนนี้เวลาของออนก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ